ละหมาหนุ่มเด้
ยังดอก
โอ้ยบอกเต๋อภาษาอังกฤษ
ก็จังว่านี่ติแต่ว่าเฮามาถามซุ่มโตว่าเฮาสิตั้งว่าจังได
เออเฮาว่าเฮาคิดออกและล่ะ
แม่นฝนเฮาก็คิดออกคือกัน ตายละกู คิดบ่ออกได้นี่ ฝนเฮาลืมอีหลีได้นี่ว่าเฮาไปซื้ออยู่ไส เตอมึงก็อย่ายางไว้หลายมึงก็ยางถากูแน่
มึงนั่นล่ะย่างซ่าฟ้าวมาไว้แดดยังฮ้อนนี่ ฝนอยู่เฮือนอยู่บ่นี่
ผู้ใดมาเอิ่นวะ เอ้า บักเตอร์กับพาวตัวนั่น อยู่พี่อยู่พี่เตอร์พาวเขามาพี่
อันนี้เตอฝนมันนั่งอยู่หันนั่นไปเขาไปหามัน
โอ้ย
เอ้า พวกตัวพากันมาแตาใสคือส่งเป็นตะเมื่อยแท้
โอ้ยอย่าฝ่าวถามหยังหลายเลยฝน ไปหาน้ำเย็นๆมาให้กินแน่ฮ้อนฮ้อน
อ่ะคันสันกระถาข้าวหนึ่งเด้อสันเด้อ เอานี่น้ำ แล้วโตสองคนน่ะสิบอกเขาได้หรือยังว่ามาแตาใส
โอ้ยก็บอกเต๋อมันได้งานใหม่ มันก็เลยบอกให้เฮานั่นพามันไปดาวน์รถ
เราพากันไปดาวน์รถจังใดคือบ่เห็นได้รถมาหรือว่าเงินพวกตัวบ่พอติคือเห็นยางมาคือเก่าอยู่
ขณะที่ละฝน พวกเฮาพากันไปดาวน์รถบอกกับเซลล์ขายรถบ่เข้าใจไหม
แล้วมันเป็นจังใดคือสิว่าเว้าบ่เข้าใจ
ขณะที่ล่ะเขามาดาวน์รถเซลล์ก็บอกเฮาว่าดาวน์รถน่ะ มันใส่บัตรประชาชนกับเงินบ่ได้เด้มันต้องใส่คนค้ำสองคน
แม่นฝนเฮานี่ได้ยินมากับหูเฮาเลย มันบอกจังสันอีหลี
เอ้า คือสมาเว้าจังสันละบัดนี้
ขณะที่ล่ะ มอเตอร์ไซค์คันละ3-4 หมื่นมันบ่มีขาจ้างสมบ่มันคือใส่คนค้ำถึงสองคน
เฮ้ย เออ มันก็แม่นความตัวเว้าตัวละเตอ
เฮ้อมอเตอร์ไซค์คันนั้นว่าแพงขาตั้งก็บ่มีนี่สิให้เฮามาค้ำเองอยู่ไปไสมาไสไผสิไปดูยืนค้ำอยู่หั่น
แม่นละฝน น่านี่มันก็เมื่อยอยู่เบิดปีแล้วมาขำเองนี่
แม่นละเตอพาว ร้านมอเตอร์ไซค์มีบ่อึดบ่อยากอย่าสิไปหาหงอมันซ้ำนี่นึงไปหาซื้อร้านใหม่ก็ได้ดอก
แม่นเพื่อนความคิดสามคนเฮานี่มันตรงกันอีหลีแต่ว่าเฮาย่างมาหาตัวนี้ดิ
เออเตอ โตคือว่าตัวใดงานแล้วตัวใดงานอยู่ไสล่ะ
เฮาก็ได้งานดีอยู่หั่นแหล้วไปเป็นลูกจ้างเขาอยู่บริษัทฝรั่งพุ่นเด้
โห เห็นงานอยู่บริษัทฝรั่งเลยบ่เตอก็ดีแท้
แม่นเปล่าเฮาได้งานดีดิจังว่าเฮาอยากขี่รถใหม่มาเฮ็ดงาน
แล้วโตไปเฮ็ดงานนำฝรั่งนี่โตเว้าภาษาเขาเป็นอยู่บ่เตอ
ทำไมก็บอกว่าได้อยู่เด้ภาษาฝรั่งนี่เฮาก็พ่อโตอยู่แม่ฝน
คันโตว่าโตเว้าพอได้นะเฮาขอทดสอบตัวแหน่เด้อซั่น
ได้เลยฝนกะลาภาษาฝรั่งซื่อๆเป็นหยังเฮาสิเว้าบ่ได้
หมาภาษาฝรั่งคือหยัง
โอ้ยง่ายๆ dog
และหมาหนุ่มเด้
young dog
โอ้ยบักเตอภาษาอังกฤษมันก็ได้เรื่องอยู่เดะล่ะฝน
ยังดอกพาวเฮาสิถามมันอีกอยู่ ละหมาแก่ละเตอ
Over dog
หืย ละหมาฮ้อนเด้เตอ
Hot dog
หืม คำสุดท้ายนี่ล่ะมึงตอบกูบ่ได้แน่เตอ
ถามมาติละฝน
หมาอกหัก
โอ้ยไปกล้วยคำนี่ บ่เป็นหยังดอก
นั่นเห็นบ่ล่ะฝนเฮาบอกแล้วว่าบักเตอมันเก่ง
เออโตก็เก่งอีหลีหั่นล่ะเตอคันมันเป็นแนวนี้นะโตนั่นเฮ็ดงานกับฝรั่งได้สบายเลยเด้เตอ
โอ้ยฝน เฮามาหอนๆเมื่อยๆนี่ก็แต่แม่นพาเฮามานั่งหม้องแดดมันแย่เนาะพาไปนั่งหม้องใหม่แหน่
เอ้าแม่นสบพาวคันสั่นกับป้าป้าไปนั่งอยู่แค่หลังบ้านพุ่นป้ามันจังเย็นป้าลุกลุกลุก
เออ ไหนๆเฮาก็มาอยู่กันพร้อมหน้าล่ะเฮามีเรื่องให้พวกตัวซอยแหน่
สิให้ซอยหยังอีกล่ะเตออย่าบอกเด้ว่าเรื่องยืมเงิน
บ่แม่นพาว เฮานั่นไปหาพระอาจารย์มา เฮาว่าเฮาสิเปลี่ยนชื่อใหม่แต่คิดบ่ออกว่าสิเปลี่ยนชื่ออิหยัง
แล้วพระอาจารย์เพิ่นว่าจังไดเนี่ยล่ะเตอ
โอ้ยพระอาจารย์เลาก็ให้ตัวอักษรมาสามตัวเลาว่าใส่แล้วมันสิเป็นสิริมงคลต่อชีวิต
มันมีโตอีหยังแหน่ล่ะเตอ
มันก็มีอยู่สามตัว ตัวแรกนะออ่าง อำนาจวาสนา สอเสือตัวที่สองนะ เสริมบารมี แล้วก็ตัวสุดท้าย จอจานบ่เจ็บบ่จน
เพิ่นให้มาเท่านี้ซัมบ่เตอ คือสิตั้งเป็นชื่อได้
เออเฮาลืมตัวละแล้วเพิ่นก็ให้สระอุกับสระอิมาเป็นบริวารอีกเด้
สระอุสระอิ มันคือสิมีหลายตัวอักษรแท้ล่ะเตอสิตั้งจั่งใดล่ะ
ก็จังว่านี่ติแต่ว่าเฮามาถามซุมโตว่าเฮาสิตั้งว่าจั่งใด
เออเฮาว่าเฮาคิดออกและล่ะ
แม่นฝนเฮาก็คิดออกคือกัน
โตสองคนคิดออกว่าจั่งใดฝนพาว
อาสุจิ
อสุจิ ชื่อนี่ล่ะดีสุดละเตอมีทั้งออ่างสอเสือจอจานครบแล้วก็มีสระอุสระอิพร้อม
แม่นเตอเฮาว่าซื่อนี่มันเข้ากับโตอยู่เดะล่ะ
เฮ้ยเบิดชื่อตั้งละติชื่ออื่นบ่มีบ่พาว
เฮ้ยบ่มีดอกซื่ออสุจินี่ล่ะเข้ากับโตแล้วคันโตบ่มักซื่อนี่โตก็ไปตั้งเองติล่ะสิไปถามเฮาหาสแต็กอีหยัง
แม่นเตอโตสิมาถามพวกเฮาหาสแตกเฮ็ดหยัง
เออเฮาสิไปหาตั้งเอาเองดอกพวกโตคิดซอยมันบ่ได้เรื่องวะ
เออพาว โตว่าพวกโตนี่มาแต่ไสก่อนนะ
โอ้ยฝนคือสิลืมเร็วแท้เฮาสองคนนี่ว่าแต่มาฮอดเฮือนโตวังใดนี่
จักว่าถ้าแม่นช่วงนี้เฮาเป็นอีหยังดอกเว้าอีหยังไปคราวเดียวเฮาก็ลืมแหม
เอ้าโตคือเป็นจังซั่นเฮาว่ามันบ่แม่นแนวดีละเด้ฝนโตนั่นต้องไปหาแนวกินกระตุ้นความจำเด้เอาบ่เฮาสิแนะนำให้กินอย่างหนึ่ง
แนะนำอีหยังล่ะพาว
ก็ให้โตนั่นลองไปซื้อบักแปะกล้วยมากินเมิงแต่กี้นะเฮาก็ขี้หลงขี้ลืมคือกันแต่พอเฮาได้กินแปะกล้วยนะมันก็ดีขึ้นเลยเด้
แล้วบักแปะกล้วยนี่มันเป็นหน่วยแนวใดล่ะพาว
มันก็เป็นหน่วยสีเหลืองๆทรงเม็ดมันน้อยๆคือเม็ดบักบัวนี่ล่ะ
แล้วโตไปหาซื้ออยู่ไสล่ะบอกเฮาแหน่พาวเฮาอยากกิน
เฮาไปซื้ออยู่ไสวะ เดี๋ยวก่อนเด้อเฮาคิดก่อนเฮาลืม อยู่ไสวะ ตายแล้วกู คิดบ่ออกเลยนี่ ฝนเฮาลืมอีหลีเด้นี่ว่าเฮาไปซื้ออยู่ไส
ความมาบอกหมู่ไปซื้อมากินบัดเจ้าของนั่นเสือกลืมเอง
เอ้ย
เออ แต่ว่าพวกเฮาสามคนนี่ก็เล่นนำกันมาดนละเด้ยังบ่ทันมีไผได้ผัวได้เมียจักคนอยู่ เตอถ้าโตได้เมียน่ะโตอยากได้เมียเฮ็ดอาชีพอิหยัง
เฮาก็อยากได้เมียพยาบาลพุ่นแหล้ว เวลาเจ็บลาไข้ก็พอได้เขามาดูแลตัวละ
เออแล้วโตล่ะพาวอยากได้ผัวเฮ็ดอาชีพอิหยัง
อุ้ยเฮาก็อยากได้ผัวเป็นตำรวจพุ่นแล้วเฮาเห็นเวลามันแล่นจับโจรน่ะมันเท่ดีฝนโตนั่นก็ถามแต่หมู่ละโตล่ะอยากได้ผัวเฮ็ดอาชีพอีหยัง
เฮาอยากได้ผัวเป็นช่างไฟฟ้าแหม
เอ้าเป็นหยังล่ะฝนก็อยากได้ผัวเป็นช่างไฟฟ้าโตคือบ่อยากได้ผัวเป็นตำรวจคือเฮา
โตก็คิดเบิ่งดีๆเด้ล่ะพาวตำรวจน่ะมันจับซื่อๆเด้แต่ว่าช่างไฟน่ะมันดูดพร้อม
มันก็แม่นความโตเด้เนาะฝนเนาะ
คันซั่นเฮาเปลี่ยนใจละฝนเฮาบ่เอาดอกผัวตำรวจ
โตสิเอาผัวช่างไฟฟ้าคือเฮาซั่นบ่พาว
เฮ้ยบ่แล้วเฮาบ่เอาดอกช่างไฟคือโตนั่นเฮาสิเอาเจ้าของโรงงานผลิตไฟฟ้ามันจังดูดแฮงเฮ้ย